สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มิถุนายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะวันจันทร์ วันจันทร์ที่เหลืองสีเหลืองมาช่วงความสุขดีๆให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเมื่อวานนี้ออกห้าหกห้าเจ็ดหกนะครับ รู้สึกว่าสรุปเหมือนเดิมนะ จับยากเหลือเกินฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินี่ มันจะไปเดินดีตอนฮานอย ปกติกับ vip พอไปได้นะครับ ฮานอยแรกๆคล้ายๆกับว่าหลงทางอยู่ประมาณนี้ วันนี้คงไม่หลงหรอกวันนี้ไม่หลงนะจะให้แบบใหม่นะครับให้สามตัวเลย สามตัววินกับสามตัวด้วยนะครับประมาณนี้นะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับวันนี้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งกับสองนะครับส่วนศูนย์เป็นตัวรองนะ หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดนะครับ ห้าหกเจ็ด ครับ คู่เขาก็อยู่ตรงนี้นะ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดวินนะครับห้าหกเจ็ด วินกับศูนย์หนึ่งสองนะอันนี้วินนะครับวินนะ ใส่สีอะไรดี ใส่สีนี่นะ ถ้ามองเห็นอันนี้วินนะครับวินนะ อืมวินนะครับ อันนี้เรามาเลือกตัวเด่นที่เขาเขาเลือกที่หนึ่งแล้วกันนะ ที่หนึ่ง นี่หนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับตามนี้ถึงชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับวินนะ วินรู้สึกว่าจะเดินดีอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะเจอต่อนะครับตามนี้นะครับ ฟันธงที่หนึ่งก็รูดที่หนึ่งนะครับเป็นหลักนะ ครับตามนี้เลยนะครับ รูดวิ่งนะครับลองสองนะใครชอบสองก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับฮานอยพิเศษออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็น ถึงห้าโมงครึ่งนะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เอา เมื่อกี้เห็นตัวเลขไหม ขออภัยด้วยนะลืมเปิดหน้าจอเอาดูใหม่อีกรอบนะครับตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับนะ หนึ่งกับสองนะครับเน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะ ชุดวินนะครับดูให้จบนะดูให้จบนะ ชุดวินนะครับขออภัยด้วยอาจารย์ลืมเปิดหน้าจอ อืมฟันธงที่หนึ่งนะ ฟันธงที่หนึ่งเราก็ดูที่สายหนึ่งนะครับ อืม หนึ่งรูดวิ่งนะครับหนึ่งรูดวิ่งนะครับ ส่วนวินอยู่ตรงนี้นะครับวินแม่นๆนะ ใครชอบวินก็จัดไปนะครับหกตัวนะครับ ฟันธงที่หนึ่งก็หนึ่งตรงนี้นะครับอืมครับนะครับ ครับอืมครับ คุณนะครับอ่าเจออ่าเจอเราเมื่อกี้ลืมเปิดจอใช่ไหม ครับครับนี่เลยนะครับขอขอขอบคุณมากมาก ขอให้ท่านโชคดีโชคดี ไม่เจ็บไม่เจอมากกว่าข้างต้องนะครับสวัสดีครับ